แตงหวานเป็นลูกของเรา
คุณจะไปไหน
โรงพยาบาล
หมดเวลาเยี่ยมแล้ว
พี่จะไปเฝ้าลูก
พี่โชติเฝ้าอยู่แล้ว
ทำไมแพงถึงมาบอกความจริงเอาตอนนี้ ตอนที่พี่ไม่มีโอกาสได้กอดลูก
ถึงแตงหวานจะเป็นลูกของคุณ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว คุณกับเราต่างคนต่างอยู่
ไม่ พี่เป็นพ่อของแตงหวาน พี่มีสิทธิ์ดูแลแตงหวาน พี่ควรมีโอกาสครั้งที่สองเหมือนกับแพงไง แพงเองก็ไม่อยากมีลูก ที่กินยาขับเลือดก็เพราะ
นี่คุณ
แต่ลูกก็โชคดี ที่รอดมาได้ แพงถึงได้มีโอกาสเป็นแม่อีกครั้ง
คุณอยากจะเชื่ออะไรก็ตามใจ ฟังฉันให้ดีนะ คุณจะได้แต่ชื่อว่าเป็นพ่อของแตงหวาน คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับลูกของฉัน